หมดแล้ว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 ใครกินนมมั่งลุกขึ้นเร็วเร็วลุกเอาลุกสิลุกกินเปล่าอ่ะนมอ่ะหืมอันนี้รอก่อนเลยรอก่อนแล้วใครนมเร็วๆกินนมเร็วๆแบ็คลุกสิแล้วลุกจะกินเปล่าหืมจะกินเปล่าถ้ากินก็ลุกเร็วเร็วไม่กินก็อดนะไม่กินก็อดนะครับเออไม่กินก็อดนะครับเร็วดูไอ้สองตัวมันเพื่อนๆไอ้ตัวใหญ่รอกินขนมไอ้ตัวเล็กไม่สนใจแน่ใจนะไม่กินนะหืมแน่ใจไม่กินนะครับอืมอ่ะแล้วลุกลุกแล้วเออ <laughs> แบ่งกันกินนะแบ่งกันกินคนละเส้นคนละเส้นนะแหมไวเชียวทีอย่างนี้ไวเชียวระวังปากเขาด้วยโอ้ยใหญ่นี้ชิดเชียวแล้วกระโดดให้พ่อยังอึบอึบยังอืมอึบอึบกันหรือยังเนี่ยสองตัวมึงอ่ะอืมอืมหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อนทำไมวันนี้ตัวร้อนวะอืมอืมนั่นระวังมือระวังมืออืมอืมต้องจบที่แบ็คนะอืมเมื่อกี้บาวกินก่อนใช่ไหมอืมอืมโอเคโอเคอืม <laughs> เอ้าใครไปไม่ได้กินนะบาวถึงคิวบาวเออเอ้ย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 ช้าหน่อยเฮ้ยอะไรวะดูดูดูระวังนะระวังนะมันงับมือนะอืมอืมระวังมันงับมือเอออืมอืมอืมสองตัว <laughs> ไอ้บาวขี้โกงเอาของน้องกินเลยอืมพ่อไม่นิสัยใช้ไม่ได้โกงน้องอยู่เรื่อยเลยเป็นน้องต้องเสียสละดิเอ้ยเป็นพี่ต้องเสียสละน้องดิแย่งน้องกินได้ไงเนี่ย
นี่คืออะไร
โบเบแล้ว
อย่างนี้คืออะไร
แย่มาก
อย่างนี้คืออะไร
พ่อมึง แย่งน้องกินนิสัยไม่ดีรู้ป่ะนิสัยไม่ดีแย่มาก ใครขุดดินอีกแล้วลูก ขุดดินแล้วเลอะเทอะไหมล่ะหืมเลอะเทอะไหม อืม อ้อนอะไรล่ะ จะอ้อนอะไร จะอ้อนอะไรอีก แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอลูกอืม อืมไปกินน้ำไป อืม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ